สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ เรามีแนวทาง รัฐบาลไทยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ใครที่สนใจแนวทางรัฐบาลไทยก็ แอดมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะ ไว้ให้ใต้ description นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ หวยรัฐบาลไทย แอดไปในไลน์ นี้ก่อนนะฮะ ทีนี้เรามากดที่เมนูรัฐบาลไทยนะครับ ปึ๊บ นะครับ แนวทางรัฐบาลไทย ที่ผมอัปเดตไว้ล่าสุดเนี่ยครับ ตามนี้เลย 92 90 94 96 72 70 74 76 ใครชอบเลขไหนก็สามารถเอาไปคัดเล่นกันได้นะครับแต่สำหรับนี้ก็คือแนวทางทั้งหมดที่ผมมีให้ ไม่จำเป็นต้องซื้อหมดก็ได้นะครับ ซื้อกันไว้ตัวละ 20 บาทก็ได้นะครับ ก็แนวทางรัฐบาลไทย ผมก็มีให้เท่านี้แหละครับสำหรับงวดวันที่ 1 เดือน 3 นะครับเดือนมีนาคมนี้ ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ